เฮ้ยเบื่อว่ะเพื่อนไปเล่นสวนสาธารณะกันไหม ฉันว่าดีนะ แต่นายต้องไปขออนุญาตแม่ก่อน โอเคเดี๋ยวฉันขอไปอนุญาตแม่ก่อนนะ แม่ครับผมขอไปเที่ยวสวนสาธารณะได้ไหมได้จ้ะโอเค โอ้ยความตอกแตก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  ผู้กำกับทำอะไรบ้างอะ ไม่รู้ว่าถ่ายไปละโอเค โอเคงั้นพวกเราไปเลี้ยงพวกเราไปเล่นกันเลี้ยงก็เชียร์ละไปเล่นกันเลย โอเคแต่ใครจะเป็นผู้ปกครองเราอ่ะ อ่ะมองมาทำไมอ่ะ ไล่ผู้ปกครองละ เฮ้ยอีกแล้วสินะ แกไปเล่นไกลกันนะครับผมว่าแต่พวกเราจะเล่นอะไรกันอ่ะ นี่ซ่อนแอบกันไหมดีนะ โอเคงั้นฉันจะเป็นคนหานะ โอ้ยความหัว หนึ่ง สองเร็วเข้าเร็วเข้าไปซ่อนเร็วไปซ่อนเร็วไปซ่อนเร็ว นั่นฉันซ่อน ตรงนี้แล้วกัน หากูไม่เจอหรอก ยัดเจี๊ยบได้แล้ว ซ่อนไหนดีวะซ่อนไหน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 วะ โอ้ โอ้ย <gasps> ตู้เขาไปซ่อนไหนวะ โอเค ทำอะไรเนี่ยขอท่าหน่อย โอเค เล่นด้วยสิ นี่นาย เล่นด้วยสิ ก็ได้ดิมาเร็ว โอเคฉันจะซ่อนตรงนี้นะ นายก็ไปซ่อนที่อื่น อี เอ้ย อ้าว อ๋อแล้ว ชิป โอเค พร้อมหรือยังพร้อมแล้ว โอเคงั้นฉันหาแล้วนะ <coughs> เจอกูไปที่อะไรเนี่ย พวกครับพวกเขาอยู่ไหนกันเหรอ ถ้าบอกก็คือเฉลยนะไม่บอกดีกว่าโอเค ทำไมมันดูป่องๆเนี่ยป่องจ้าแล้ว จะซ่อนเนียนนะเนี่ยหาเจอได้ไง งานมากมั่งโคตรป่องเลย โอเคอยู่ตรงนี้ เอ๊ะคนไหนเนี่ย ป่อง เดี๋ยวรออะไรวะหาตู้เนี่ย หาเจอได้ไง ไม่ละว้าวมา โอเค เจอแล้ว โอ้โหพูดขนาดนี้มึงไม่ใช่ผู้หญิงละ หาเจอได้ไง รู้ว่าอยู่เนี่ย มานี่ เจอแล้วพี่ปลาทู ครบแล้ว ไม่มีเด็กคนเล่นกับเรานะ เด็กคนเหรอ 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 เด็กอีกคนเหรอ เด็กอีกคนเหรอ ใครอ่ะ เขาคล้ายๆตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลอะแต่เป็นสีฟ้า ฮะ อ่ะเขาอยู่ไหนล่ะ ไม่บอก ก็ได้ ไม่หาก็ได้ จะอยู่ไหนนะ ถ้าเป็นฉัน เฮ้ยนี่ไงเอ้าไม่มีฮะ ว่าซ่อนอยู่ตรงนั้นนะ ไม่มี เวลาก็จะหมดแล้วนะ แล้วที่ให้ที่เราพูดกันครับ เราแค่น่าจะสักประมาณ ละ ประมาณ15 นาทีนะ15 นาทีตอนนี้แล้ว อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยู่ไหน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  อยู่ไหน ไม่เจอ นี่มันแรงคนหรือว่าแรงควายเนี่ย หมดเวลา ทุ่งเย้ เย้ กูชนะวะ เย้ เฮ้ย เออไป อ่ะ เจ็บไหมล่ะ เจ็บสัสๆเลย เอาล่ะเฉลยมันนะเขาอยู่ไหน เพื่อนบอกมาว่าเขาอยู่ไหน ใช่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 บอกมาเขาอยู่ไหนโคตรง่ายเลย นี่ไง นี่หาผมเจอแล้วล่ะ นี่นายดูเหมือนฉันนี่กับฝาแฝดเลยเนี่ย จริงนะใช่นายมาเป็น ครอบครัวกับเราไหม ครอบครัวคืออะไรล่ะฮะ ครอบครัวก็ ทำอะไรด้วยกันน่ะ แล้วผมจะเป็นคนที่เท่าไหร่อ่ะ คนที่ 15เพื่อนโอ้คนที่15ไปกันเลย นายเป็นคนที่15นะเพื่อน เย้ผมจะได้มีบ้านสักที เดี๋ยวนี้นายเป็นคนจรจัดเหรอ ใช่ คนจรจัดแล้วมันหบพ่อมึงไอ้สัส